สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002TV ค่ะ
เจ้าอาวาสวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ นำคณะพระภิกษุสงฆ์สามเณรเจริญพระพุทธมนต์ ถวายพระพรชัยมงคลแด่เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2565 เวลา 16 นาฬิกาที่ผ่านมา ที่วัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ พระมหาสมิทธ โชติโก เจ้าอาวาสวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ นำคณะพระภิกษุสงฆ์สามเณรจำนวน 21 รูป เจริญพระพุทธมนต์ และเจริญจิตตภาวนาถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา ทรงพระประชวรตามที่สำนักเลขาธิการมหาเถรสมาคมได้ออกประกาศ เรื่องให้คณะสงฆ์ทุกวัดเจริญพระพุทธมนต์ เจริญจิตตภาวนาถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา โดยหนังสือดังกล่าวระบุว่า ตามที่สำนักพระราชวังออกแถลงการณ์ลงวันที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 เรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา ทรงพระประชวรความทราบแล้วนั้น สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ประธานกรรมการมหาเถรสมาคม ทรงมีพระบัญชาโปรดให้สำนักเลขาธิการมหาเถรสมาคม แจ้งวัดทุกวัดทั่วราชอาณาจักร และวัดไทยในต่างประเทศ ให้คณะสงฆ์พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนาเป็นพิเศษ ต่อจากการสวดมนต์ทำวัตรเช้าและทำวัตรเย็น เพื่อถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา เป็นประจำทุกวันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ในวันนี้ทางวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ก็ได้ จัด เจริญพุทธมนต์เจริญจิตภาวนาเพื่อถวายเป็น พระกุศลแก่สมเด็จพระเจ้า ลูกยาเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ซึ่งพระองค์ได้ ประทับรักษาพระองค์ด้วยอาการประชวรที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ มหาวิทยาลัย ซึ่งตอนนี้พร้อมด้วยคณะสงฆ์ ก็ได้พร้อมใจกันตั้งแต่ภาคบ่ายก็ได้ทำการเจริญจิตภาวนาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน จนกระทั่งในช่วงเย็นคือในเวลา 16 นาฬิกา ก็นิมนต์พระสงฆ์องค์พระสามเณร ได้ทำวัดสวดมนต์แปลเสร็จแล้วก็ได้ทำการเจริญพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนา เพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าพระจิยาภา ก็ด้วยอำนาจบารมีแห่งพระสิไตรกุศลผลบุญทั้งหลายที่มวลอาตมาพร้อมด้วยคณะญาติโยมบาสกติกา ได้ร่วมกันบำเพ็ญในครั้งนี้จงมารวมเป็นพระปัจจัย เป็นกุศลผลบุญหนุนให้พระองค์ได้ทรงหายจากการพระประชวรได้เป็นมิ่งขวัญของคนชาวไทยสืบต่อไปขอเจริญพร